นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธา เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐ ปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีการณิโยอนุตตรัง บุญญังเขตังโลกัสสาติ
สาธุ สาธุ สาธุ